เพลง Canon ครูทบทวนให้นะครับยามินก็จะเป็นท่อนนี้นะครับก็จะเริ่มที่นิ้วห้านะครับเดี๋ยวครูพูดเป็นเลขนิ้วไปเลยช้าๆนะครับเพื่อเป็นการจะได้ไม่จะได้ตามได้ทันเนาะ ห้า สี่ห้า สองหนึ่ง สามสองสาม หนึ่ง สามสองหนึ่งสอง สามสี่ ห้า นะครับต่อไปสามสองหนึ่ง แล้วเปลี่ยนเป็นนิ้วสี่ที่ตัวซอนนะครับสี่สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่งต่อไปสี่ สามสองเราย้อนกลับไปตัวซอนสี่สามสองหนึ่ง หรือว่าครูจะเล่นยาวๆเลยนะครับ